Triumph Street Twin เก้าร้อยห้า Speed ยอดนิยม รถปี สองพันสิบแปด นะครับ วิ่งเพียง เก้าพันหกร้อย กิโลเท่านั้น มากับสีเทา สภาพป้ายแดงเลย ใครหารถใช้งานสภาพแบบนี้อยู่ตามไปชมรีวิวครับ เปิดคลิปเลยนะครับ สภาพป้ายแดง เครื่องเนียนๆแห้งๆนะครับ ชิวแต่งสีดำ มากับสีเทา ตัวเครื่องสวยงามมาก กาบหม้อน้ำ Triumph นะครับ สวยเนียนกริบทุกจุด ท่อคันนี้ท่อเดิมนะครับ ใส่ X-Pipe เสียงนุ่มๆ นี่เป็นไง มากับล้อแม็กนะครับ ดูแลรักษาอย่างง่ายเลยนะครับ เครื่องเนียนๆ แห้งๆ ห้า สปีดนะครับ ใช้งานคล่องตัวเลย ยางหน้าหลัง Pirelli พร้อมใช้งานเลยนะครับ มาดูสีถังกันนิดนึง สวยเนียนๆ ไร้ริ้วรอยนะครับ คันนี้ได้ป้ายทะเบียนสวยด้วย สามสี่สี่สาม นี่ ที่จับด้านหลังมีให้ครบเสร็จสับเรียบร้อย ตัวเครื่องฝั่งนี้เนียนๆนะครับ อ่า ไม่มีลอกไม่มีพอง มาดูเลขไมล์กัน เก้าพันหกร้อย กิโลเท่านั้นนะครับ พลาสติกหน้าจอยังไม่ได้แกะเลย โคตรใหม่ มาฟังเสียงเครื่องกันครับ เราเปิดไว้ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถูกใจรีบๆนะครับ ฝากติดตามด้วย สวัสดีครับ